มอมก่อนครับเอากินมอมก่อน เอากินมอม ไม่เล่นไม่เล่นกินมอมกินมอม อ่ะ กินมอม มอมมอมมอม <laughs> กินมอมมอม กินมอมก่อน
โอ้จับเอาก็เป็นบ่ จับกินไหมไผ่พากินเท่านั้นฮะใช่บ้านคอนตัวบ่ จับหั่นไม้ไผ่พาโซตัวกินทางก้นบ่
เอากินกินกิน
ตัวดูดก้นคืออันคือลุกลุกอันคือวันเย็นนี่บ่กัดก้นบ่เดี๋ยวมันมีแม่นได้นมไหน
กินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
จุกเอาเข้าปะเอาเข้าปะนะ
ดีดีดีเขาจุกแบบนี้อ้าว
เออเอากินมาดิเฮ็ดปีศาจนะเออกระโดดโดดโดดเออจับเอา
กิน อ้ำ
จับเอาหน่อยแม่ กระดูดเอาละว่า
คนดื้อดิ
โอ้หมอนี่เฮ้ยกัดก้นปั่นวันเย็น
คนดื้อดิ
นะนะนะอย่ากัดก้นเว้าแล้วว่าให้กัดก้นปั่นวันเย็นว่าเขาพากินเท่านั้นหมนมนะฮะ
กินนมในนี้กินนมในนี้เอ
ตัวมันแม่นหวานเย็นนะมันกัดก้นดูดนะ
อ กินนมในนี้
โอ้
คนดื้อดิบ้าบ้าบ้า
ข้ากูเด้
กินนมในนี้ดูดดูด ดูดแล้วดูดแล้ว